โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับจัดไปครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผู้พิทักษ์แห่งไฟและน้ำแข็งครับจัดไปครับเพื่อนๆวันนี้เอาเข้ามาหนึ่งเคขอเล่น bet ละสี่สิบนะครับเพื่อความปังขอกดรีอีกหนึ่งรอบกับช่วงเวลา สี่โมงยี่สิบเจ็ดครับอ่านะครับมาดูเทคนิคนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆมานะครับเริ่มเลยแล้วกันนะครับ bet ละสี่สิบกดไปเรื่อยๆครับดูกันซิว่าวันนี้จะรอดหรือว่าจะร่วงครับเพื่อนๆนะครับ bet ละสี่สิบตึงๆครับเพื่อนๆอะไรก็เป็นไปได้แน่นอนอย่างที่บอกนะครับ ดีบอกดีได้บอกได้โดนบอกโดนนะเพื่อนๆไม่มีมานั่งโมเมกันนะครับ รู้สึกว่าเม็ดแรกจะหมดไป เรียบร้อยครับเม็ดแรกหมดไปก่อน เม็ดละห้าสิบต่อเลยสักสิบหมุนครับ นะครับช่วงเวลานี้นะครับโอกาสมีค่อนข้างเยอะมาคูณสอง หกร้อยมาแล้วครับเม็ดแรกครับ เอาสิครับเอาสิครับ ดูสิว่าหวานเจี๊ยบหรือเปล่าฮะ ไปต่อ ไปต่อไปต่อครับเพื่อนๆคูณสองครับพันแปดคูณสองมาแล้วครับเม็ดแรกครับเพื่อนๆโอเคไม่ขี้เหร่ครับสามหมื่นหกครับ เอาไว้ยังเหลืออีกสามหมุนนะครับออโต้ไปเรื่อยๆผมบอกแล้วครับ ช่วงเวลานี้ ไม่เล่นจะอดใจไหวเหรอนะครับเพื่อนๆ เอาหมดไป เพิ่ม bet ละ เป็น bet ละห้าสิบละกันนะครับไปอีกสามสิบหมุนนะครับ ถ้าแตกมึงเอ้ยไม่ต้องสืบครับเพื่อนๆว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับเพื่อนๆคนเล่นเขารู้อยู่คนเล่นเขารู้อยู่ครับใช้ระยะเวลาในการกดนี่ไม่นานนะครับ ขอให้อยู่ในยูแท้ลิขสิทธิ์แท้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ห้าสิบห้า เห็นป่ะจริงๆไม่ต้องพึ่ง scatter หรืออะไรเลยนะครับมีโอกาสแตกกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเข้านี่ก็ ไม่ต้องพูดนะครับช่วงเวลาอย่างนี้นะครับเพิ่มเป็นเป็นละร้อยฮะ ลองอีกต่อเนื่องกันไป อุ้ยเท่าไหร่โอ้บางเบาเบาๆสามร้อยโอเค เอา แม่งมาป่ะอีกตัวเดียวใช่ป่ะอีกตัวเดียวครับเพื่อนๆ free spin โอ้โหไม่มาครับ อันนี้ผมกดเองนะครับ ไม่ได้กด auto นะครับเพื่อนๆอืมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าคูณสอง สามพันหกคูณสองมาเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหวายเต็มแผงอย่างนี้ ไม่แตกจะทนไหวเหรอนะครับแตกฉ่ำครับแบบนี้เท่าไหร่ เจ็ดพันสอง ครับ มาไปกันต่อไปกันต่อคราวนี้ขอเพิ่มครับเป็นละสองร้อยไปเลยฮะ ถ้าเข้าอย่างนี้ก็ไปกันต่อครับถ้าเบสสองร้อยแตกนะครับอย่างที่บอกแจกเลยดีกว่าวันนี้นะครับ ดูซิว่าจะแตกไหมนะครับ ใช้เวลาไปแล้วนะครับสามนาทีครับเพื่อนๆยังได้อยู่ครับ อ้าว scatter ตกตกตกมาดิ ว้าวว้าวไม่เป็นไรครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับใจเย็นๆใจเย็นๆเท่าไหร่ครับคูณสอง แปดพันคูณสองครับจบครับเม็ดนี้ครับเลิกดิครับรออะไรเท่าไหร่มาดูกัน โอเคครับแตกพันหมื่นหกครับตอนนี้นะครับมี สองหมื่นสาม นะครับในระยะเวลานะครับไม่ถึงห้านาทีครับเพื่อนๆนะครับเท่านี้ครับพอครับเห็นไหมครับเพื่อนๆกับช่วงเวลาที่ผมบอกไปนะครับโอกาสมาแน่นอนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างแคปรูปนี้มาห้าท่านแรกรับไปคนละ หนึ่งเค แล้วกันคนละ หนึ่งเค พอครับเพื่อนๆนะครับผมเก็บไว้ สิบห้าเค นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างเลิกให้เป็นเย็นให้ได้เฮงๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ